ไม่เขากำลังจะออกกันแล้วมาไล่จับ
เอาผมอยู่นอกบ้านมาจับผมไหมเนี่ย
เปิดฮาคีไว้ตั้งนานแล้วครับ
เอาอยู่นอกบ้านจับได้ไง
ผมก็กำลังจะวิ่งออก
ไว้นานแล้วครับ
อยู่นอกบ้านจับได้ไงเนี่ย
ไม่นอกบ้านจับได้สิครับเราจะไม่ออกมาแทงไง
อยู่นอกเขตนะเอา
อะไร ยิงกูเนี่ย
ไปเลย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 
พี่หัวตอนไหน
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยไว้สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่สติ ตายตาย จับใจหมดเลยพี่ในบ้าน
เฮ้ยมันโดนกี่มันโดนค่าปรับเท่าไหร่นะ เฮ้ย พี่มันโดนค่าปรับเท่าไหร่นะ
แล้วเดี๋ยวพี่ดู
ไม่คือแบบประกาศปุ๊บก็จับเลยครับไม่แบบว่าไอ้นี่เลยเหรอ แบบว่า
เปิดวงเคอร์ฟิวไว้นานแล้วครับ
ไม่ก็ผมเปิดอาคีไงผมเปิดอาคีไงคุณตำรวจ แล้วแบบนี้ผมจะบุกบ้านได้ยังไงอะผมไม่เข้าใจอะ gameplay แบบเนี้ย คือผมจะบุกบ้านได้ยังไงอะเจ้าของบ้านก็คือแจ้งตำรวจจับแม่งก็จะเป็นอมตะแล้วเนี่ย ผมว่า
เปิดวงเคอร์ฟิวไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเปิดฮาคีแล้วครับแล้วเรามาเปิดฮาคีเราควรที่จะรีบออกตั้งนานแล้วแต่เราดัน
อ่ะแล้วไม่ฮาคีมันก็คือการหยุดเวลาของการทำงานของตำรวจหรือเปล่าครับ
รถอยู่มันจะเดินมาจับเฉยเลย
ไม่ก็คือฮาคีอะครับอนุภาพของฮาคีมันคือการหยุดทุกอย่างการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าครับ
หยุดการทำงานที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในวงฮาคีครับไม่ได้หยุดห้ามเจ้าหน้าที่รับ
อ้าวแล้วมันไม่ถูกต้องยังไงอะครับแล้วเวลาตรงนั้นมันไม่ถูกหยุดยังไงอะก็ผมเปิดฮาคีอะ
แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปตอนที่เราเปิดฮาคีถูกไหมคะ
ใช่ไงเพราะว่าฮาคีหมดเสร็จปุ๊บผมก็ออกไงหมายถึงว่าพอฮาคีออกผมก็ออกมาไงก็ไม่ได้ผืนเล่นต่อไง
เราเปิดวงเคอร์ฟิวไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเปิดฮาคี
ไม่คุณเข้าใจอะไรไปเนี่ยคุณเข้าใจอะไรไหมก็ผมมาเปิดฮาคีเพื่อหยุดเวลาการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็คือมันก็นับตั้งแต่นั้นหรือเปล่า
เปิดฮาคีเพื่อหยุดการทำงานเจ้าหน้าที่ในเขตวงฮาคีครับไม่ได้หยุดในการเปิดวงเคอร์ฟิว อันนี้เราเข้าใจหรือเปล่า
โอ้
กันอยู่
โอ้
โอเคครับหน้าบ้าน
เอาเจ้ลงขึ้นรถแล้วยัง
เอาผมขอคุยกับผบหน่อยดิได้ผมขอคุยหน่อยดิ
เฮ้ยตลออธิบายยังไงผิดหรือเปล่า
ผิด
ทำไมครับลงอาคม
ทำไมจะมันจะถูกได้ยังไงอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมคุยเองแป๊บนึง
มันเป็นส่วนที่ให้ตำรวจห้ามเข้าอยู่แล้วฮาคิอะครับ
ก็ห้ามเข้าก็ถูกแล้วนี่มีใครเข้าไปฮาคิอ่ะ
เข้า
ไม่คือเข้าใจว่าไม่มีคนเข้าจริงแต่คุณก็นับเวลาแบบ real time ในฮาคิเปิดเลยอ่ะคือพอฮาคิปิดพวกคุณก็จับผมเลยอ่ะมันเกินไปปะคือไม่มีการเตือนไม่มีการอะไรเลย
คือเมื่อกี้ ผมก็ปล่อยวิ่งออกกันแล้วนะ
ใช่ผมก็ออกไงแล้วผมได้สู้ไหม
จริงไม่ได้สู้
ได้สู้ไหม
จับเลย
จับเลยใช่พอฮาคิหมดปุ๊บผมตะโกนเตือนน้องเลยว่าเฮ้ยชุบเลยเดี๋ยวตำรวจจับผมก็จะถอนกันหมดแล้ว
ลั่นเลย
ทำไมเราถึงไม่ออกตั้งแต่เปิดฮาคิแล้วล่ะ
เอ้า
กำลัง
ระบบเปิดฮาคิเพื่อให้เล่นๆไงครับ คือรูปแบบเมืองเขาต้องการให้เปิดฮาคิแล้วให้ได้สู้กันหรือเปล่า
ตำรวจได้เปิดวงเคอร์ฟิวไงว่า 5 ทุ่ม 40ไง คือก่อน 5 ทุ่ม 40เนี่ยเราหลังจากเราเปิดฮาคิเราก็ต้องเตรียมออกแล้วเปล่า
เอาก็ผมออกก็ผมก็ออกไง
เราเกินเวลาเราออกเกินเวลาแล้ว
โอ้แล้วใครจะวิ่งทันชั้น3วิ่งลงมาจากบันไดทีละขั้น ใช้เวลา
เอาง่ายๆอ่ะ
ต้องให้เวลาด้วย
คือ คุณตำรวจฟังไว้นะ ถ้ากฎมันออกมาแบบเนี้ยคือบ้านอ่ะแทบจะไม่ตีไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าผมแจ้งอ่ะ คือมันไม่มีทางอ่ะในฮาคิเดียวจะสามารถเคลียร์ ศัตรูหมดอ่ะ ผมพูดเลย ยังไงมันก็ต้องแบบว่า
ถ้าเป็นในฝั่งของ ZC บุก JK ตำรวจก็จะทำแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดใน
ก็ไม่ก็หมายถึงว่าผมพูดถึงความสนุกไง ผมพูดถึงความสนุกไง คือผมไม่ได้สนหรอกว่าใครบุกใครอ่ะ แต่กฎมันออกมารองรับแบบนี้แล้วฮาคิจะมีประโยชน์อะไรอ่ะคุณตำรวจ
เราตำรวจก็ไม่ได้เข้าในฮาคิไงตำรวจก็ได้ประกาศเคอร์ฟิวไว้แล้ว
ไม่ก็ไม่ได้เข้าไง แต่พวกผมมาโดนจับขอบวงแบบนี้มันใช่เหรอ
ขอบวงอะไรครับ
อ้าวก็คุณรอขอบวงไงพอผมเอาฮาคิหมดปุ๊บคุณก็จับผมเลยเนี่ย
ใช่ขอบวงฮาคิผมอะ
ก็แต่วงเคอร์ฟิวตำรวจมันกินพื้นที่บ้านใหญ่มากเลยนะ
ไม่เอางี้ดีกว่า ผบ คือผมอันเนี้ยคือเขาเปิดวงแดงใช่ไหมใช่ไหมผบแล้วผมก็กางฮาคิเลยเพื่อที่จะเล่นฝั่งตรงนู้น ฝั่งนู้นเสร็จอ่ะ แต่พอเขาตายกันหมดแล้วใช่ป่ะ
ไม่ตำรวจได้เข้าไปในวงเคอร์ฟิว
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าอันเนี้ยผมไม่ได้ตักตวงเจ้าหน้าที่ว่าทำไม่ดี แต่พอฮาคิหมดปุ๊บเขาจับผมคาบ้านเลย แต่ไม่มีการมาท้ากันเลยนะ ไม่มีการแทงไม่มีการหยุดนะ
ถูกแล้วมันถูกแล้วครับเซิร์ฟ
อ่ะแล้วเนี่ยผมถามว่ากฎมันเป็นแบบเนี้ยแล้วฮาคิกับการบุกบ้านผมจะทำยังไงอ่ะ คือมารองรับเจ้าบ้านแบบนี้ก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรเจ้าบ้านได้เลย ว่างั้นเถอะเอาง่ายๆอ่ะคือกฎแบบมันพิลึกกึกกือยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ก็เมื่อก่อนน่ะ คือถ้าตำรวจไม่จับเจ้าบ้านก็จะบอกว่าทำไมตำรวจไม่จับ
ใช่ครับ
เอาก็ฮาคิไง
มันคือ การมันมีการคุยกันมาหมดแล้วไง ในเรื่องนี้กับแก๊งอ่ะ
อยู่ข้าวตายไปแล้วไม่อันนี้พูดถึงตอนหลังจากฮาคิ
ไปละ
หมอหมอหมอนี่หมอเคสนี่ก่อนฉีดยาก่อน เอาขึ้นมาคุยต่อ
โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรหนักเลยว่ะไอ้สัตว์กฎบางกฎแม่งไอ้เหี้ย
อันนี้เราออกกฎมาเพื่อให้เจ้าบ้านเขาได้
ไอ้โลมเอาอาคมมานี่
ดึงไปได้ไหม
เว้ยแม่งแบบปอดแหกจัดเลยว่ะกฎแบบนี้อ่ะมึงโอ้โหไอ้สัตว์แทบจะเป็นแบบอมตะ เว้ย เว้ยเอาง่ายๆคืออยู่ในบ้านกูแจ้งตำรวจจับไม่มีทางทำเหี้ยอะไรแม่งได้อ่ะมึงกลางฮาคิแล้วไงอ่ะกูก็อยู่ในห้องไงสัตว์รอตำรวจมาเหี้ยวงหมดมึงโดนจับกันหมด กูยิงกดเอาโหเหี้ยกดอย่างป่วยอ่ะเอาจริงนะเว้ย
หมอชุบเลยนะ
ตำรวจจับก่อนนะ
โอเคครับผมครับ คือผมถามหน่อยอะถ้าผมเล่นแบบเนี้ยคือผมอยู่แต่ในบ้านอะไม่ออกมาเลยผมไม่ออกเลยผมเล่นแต่ในบ้านสั่งน้องเล่นในบ้านอย่างเดียวแล้วก็มีทีมหนึ่งมาบุกเขาก็กางฮาคิผมก็แจ้งตำรวจผมก็อยู่ในห้องนอนอ่ะผมก็ล็อกห้องไม่ทำอะไรเลยอ่ะ แล้วมันสนุกยังไงอ่ะ
มันมีข้อตรงที่ว่าเจ้าบ้านต้องอยู่ในบ้านด้วยนี่พี่ที่รองรับถ้าเจ้าบ้านยังวิ่งแล่นอยู่ข้างล่างก็คือจับไม่ได้เหมือนกัน
เราได้แค่กันให้พวกคุณออกไม่งั้นผมจะเริ่มจับคนที่บุกรุกไม่ได้ถ้าเจ้าบ้านไม่ให้ความร่วมมือ
ผมมองในมุมนี้ไงถ้าเขาเล่นเหลี่ยมแบบเนี้ยแล้ว gameplay มันจะออกมาสนุกยังไงอ่ะ
ตำรวจ
ก็คือมีบ้านก็คือน่าจะเป็นแบบว่า ไอ้นี่เลยป่ะ area ปกป้อง protect แบบ 100% แบบผู้เล่นใหม่เลยป่ะ
ถ้าเขาอยู่ในกฎ
เอางี้คำว่าการมีบ้านเจ้าบ้านได้เปรียบกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องอ่ะ
ใช่ไงก็เข้าใจกว่าคนที่จะเลือกจะตัดสินบุกบ้านเนี่ยยากมากเลยนะถ้าไม่ยอมถอยจริงๆเนี่ย คือแทบจะไม่บุกบ้านกันเลยนะในยุคนี้แล้วถ้าพอผบ.ออกกฎแบบนี้มาอีกอ่ะ โอ้โห
ไม่ผมไม่ได้ออกกฎอย่างนี้มาเพื่อนี่แต่คืนกฎเนี้ยมันออกมาเพื่อ บอกว่าไอ้ตำรวจทำไมไม่จับแก๊งที่บุกรุกบ้านผมวะทำไม
มันก็ต้องเตือนก่อนไง
ก็ไอ้นี่แหละที่บอกว่าเตือนเนี่ยก็คือถ้าเจ้าบ้านยังเลือกที่จะตี คนที่บุกรุกอยู่แล้วไม่ยอมฟังที่ตำรวจพูดหรือยอมไม่ยอมเข้าบ้านตามที่ตำรวจบอกว่าคุณเข้าไปในตัวบ้านผมจะได้เริ่มจับคนที่บุกรุกได้
มันจะบอกได้ไงมันตายหาหมดแล้วเมื่อกี้มันตายหาหมดแล้วมันไม่มีใครเลย
แล้วใครเป็นคนแจ้งเขาแจ้งมาตั้งแต่ก่อนหน้าที่เขาจะตายไง
นี่มีคนแจ้งเข้ามาครับพี่มีเบอร์ด้วยผมมีเบอร์พร้อม
คือ
เขาแจ้งเข้ามาในแชทตำรวจ
ใช่ครับมีคนบุกบ้านนะครับ
ตอนแรกอ่ะ
107ไหมครับ
เขาแจ้งมาได้แจ้งในแชทตำรวจก่อน
ผมไม่บอกเบอร์แล้ว
มีการบุกรุกตำรวจ
ผมเข้าใจแล้วหน้าที่ของฮาคิเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าช่วยมาช่วยอะไรเลยเหรอ
ฮาคิก็มีไว้ก็คือผมจะไม่เข้าไปยุ่งในไม่ทำกิจการตำรวจในวงฮาคิไง ในวงฮาคิคุณจะทำอะไรก็ได้ซึ่งตำรวจก็จะได้แค่ยืนมองอยู่รอบๆถ้าคุณยิงออกมา
เอาง่ายคือมันไม่มีพอที่จะทำให้พวกปอดแหกคือ กฎอันเนี้ยของตำรวจอ่ะมันทำให้พวกปอดแหกมันแบบมันได้เปรียบจัดเลยอ่ะคือมันไม่สนุกเลยอ่ะ
กฎนี้มีไว้กฎนี้มีไว้ให้เจ้าบ้านได้เปรียบกว่าคนที่มาบุกรุกครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยพูดมาได้ไม่เอาง่ายคือถ้าคนเขาเล่นแบบไม่แบบว่าใจลูกผู้ชายอ่ะมันไม่ใช้ก็หรอกอะไรเหลี่ยมตรงเนี้ยแต่ผมบอกเลยถ้าในกรณีที่แบบคนอยู่ในบ้านอย่างเดียวไม่ออกเลยอ่ะผมก็แจ้งตำรวจอ่ะต่อให้มึงมีฮาคิอ่ะมึงก็ไม่มีทางที่จะคุมสามารถเอากูออกไปได้อ่ะถ้ากูอยู่ในบ้านอ่ะ
เซิร์ค
ถ้าคุณพูดอย่างนั้นนะใช่
เซิร์คเดี๋ยวก่อนนะ
บ้านนะ
เซิร์คใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า คือกฎเนี้ย มันเริ่มมาได้ เพราะว่าเรามีการประชุมกับแก๊งทั้งหมดแล้วแล้วคือมันยอมรับกันแบบนี้เว้ยคือตอนเนี้ยเซิร์คในฝั่งของ JK ก็ต้องโดนจับแบบนี้ไปก่อน ส่วนหลังจากเนี้ยเราจะมีการประชุมคุยกับแก๊งกับตำรวจใหม่เพื่อเปลี่ยน
กี่แก๊งครับที่ประชุมเนี่ยกี่แก๊งครับ
แก๊งที่มีบ้าน
แก๊งที่มีในเมืองตอนนั้นนะครับ
ณตอนนั้นแก๊งที่มีบ้านทุกแก๊ง
ตอนไหนครับนี่ประชุมตอนไหนครับนี่คือเอาง่ายๆคือกฎที่ 1.0 ถ้าสมมติว่า
ข้อเนี้ยผมพูดเลยนะกฎข้อเนี้ยตอนที่คุณไม่มีบ้าน ใช่อยู่
เอาง่ายๆคือกฎ 1.0 ก็คือถ้ารวมหัวกันมีพรรคมีพวกก็คือสามารถมาร้องเรียนแล้วก็ซื้อเสียงได้ว่ากันเถอะแล้วก็
เขาไม่ได้
เมือง
ไม่ได้ซื้อ
เมืองก็พร้อมจะ
เราทำให้ทุกฝ่ายพอใจไง
ใช่
ไม่แล้ว
ผมไม่จับคุณ
แล้วผมถามหน่อยแล้วตำรวจรู้ได้ไงครับว่าฝ่ายไหนไม่เข้ากับฝ่ายไหนครับ
ผมไม่รู้แต่คือพวกคุณเป็นแก๊งคุณก็ผ่าน TC มาใช่ไหมแล้ว TC ก็เรียกประชุมรวมรับผมก็รับเรื่อง พอผมรับเรื่องเสร็จปุ๊บผลโหวตออกมาเป็นยังไง ผมก็ต้องประชุมกับ TC ว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมสรุปแล้วข้อนี้ TC บอกให้เป็นไปได้ ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ยึดตามนี้ไป ให้เจ้าบ้านได้เปรียบกว่า เพราะเมื่อก่อนจะบอกว่าตำรวจเอียงนั่นเอียงนี่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอผมทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกับทุกบ้านเนี่ย มันไม่มีใครพอใจหรอกครับไอ้คนที่โดนอ่ะ
เพราะว่าลองคิดกลับกันถ้าว่าเป็น JK โดนบุกบ้างอ่ะ
ไม่ทำครับไม่ทำไม่ทำไม่ทำถ้าอะไรที่มันไม่สนุกอะครับมันไม่ทำหรอกผมไม่ทำครับ
อันนั้นคือในมุม
อย่าแป๊บได้ไหมอย่าเอาผมไป drop เกรดพวกผมขนาดนั้นไม่อย่า
ผม
อย่าไม่เอาคนอื่นครับหมายถึงว่าเอาแก๊งอื่นผมไม่ทำอะไรที่เหลี่ยมแบบนี้ผมไม่ชอบ
คุณไม่ทำไม่เป็นไร
แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องเอ่ยถึง JK
อัน JK เขาไม่ทำก็เรื่องของคุณ ส่วนแก๊งอื่นที่เขาทำก็เรื่องของเขาเช่นกัน
ใช่ผมนึงจะถามไงว่ามันแล้วแบบนี้ถ้าคนเขาทำเหลี่ยมแบบเนี้ยตลอดเวลาแล้วพวกผมจะทำยังไงอ่ะเขาอยู่ในรูแบบเนี้ย
สมมติว่าสมมติผมรับเรื่องไอ้ feedback ข้อนี้ไปแล้วผมเอาไปส่งต่อให้ TC รับรู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วถ้าเขามีการแก้ไขเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกรอบแล้วกัน อันนี้คือ
ครับมันป่วยเกินครับอันนี้มันป่วยเกินมีวงแดงเปิดฮาคิ ดับจับได้เลยโอ้โหผมลองเนี่ยผมอยากให้แต่ตำรวจรวมแก๊งกันมาเลยเอาพวกผมในบ้านอะ ในหนึ่งฮาคิอะผมกล้าพูดเลยพวกคุณเอาผมไม่ลงหรอก จริงๆแล้วพอฮาคิหมดผมจับพวกคุณได้เลย
ถูกเพราะคุณ
ไม่มองมุมนี้ดิมองมุมนี้ดิ
มันครอบของฮาคิอยู่ ซึ่งเวลามันก็ไม่ได้หยุด เขาแค่ไม่ได้ทำกิจการ
ไม่คือผมแค่ต้องการแบบว่าแบบคือแบบว่าผมต้องการแบบคือเอาง่ายคือถ้าแฟมหลักอ่ะมันจะเป็นประมาณว่าถ้าพวกผมไม่มีเจตนาสู้ต่อแล้วตำรวจเขาจะเตือนก่อนถ้ายังมีหัวรั้นกันอยู่เขาก็จะจับเลยผมว่าโอเคอันเนี้ยแต่อันนี้คือแบบวงฟ้าดับปุ๊บจับเลยอ่ะ แบบแทบจะวิต่อวิเลยอ่ะ มันแบบมันเกินไปอ่ะมันแบบมันเข้าใจว่าเกินไปปะคือแดกเลยไม่พูดเลยอ่ะ
งั้นผมถามตำรวจอีกจะข้อนึงนั่นจังหวะที่เราจับเขา มีเจ้าบ้านได้ตีเขาอยู่ไหมหรือ
ไม่มีพี่ไม่มี
มีตีกันอยู่ในบ้านครับตีอยู่ในบ้านผมเป็นคนเข้าไป
ในบ้านเขาเลยใช่ไหม
ครับมีทั้งโถงกลางบ้านแล้วก็ในโรงรถครับสองที่ผมเป็นคนไประงับเองกับมือ
ในโรงรถไม่มี
สรุปคือไม่มีนะครับ
มีครับให้บอกชื่อไหม
มีลุง
มีครับมีครับมีถามเพื่อนได้เลยถามเพื่อนได้เลยให้บอกชื่อไม่เอาดีกว่า
ไม่แต่เอาจริงอะสุดท้ายแล้วพอวงหมดอะผมอะแทบจะตะโกนบอกให้น้องทุกคนหยุดแล้วก็ออกมาเลยอะ ผมมั่นใจ
ยังมีปล้นยังมีตีกันอยู่เลยครับในบ้านนะตอนนั้นนะ
ก็แต่เจ้าบ้านเขาแจ้งความมาแล้วไงผ่านแชทตำรวจมาแล้วไง เขาส่งจีมาเขาบอกเหตุการณ์ละ
ยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
กดโคตรกากเลย
ตามนั้นนะครับ
อยู่กัน
เดี๋ยวผมเรื่องนี้เดี๋ยวผมเอาไปคุยกับซีว่ามันมีปัญหาแบบนี้ว่าถ้าแบบ
เข้าใจแล้วครับเอาง่ายคือผมเข้าใจแล้วพวกโอ้แก๊งกากอ่ะปะผมว่าผมยอมดีกว่าผมว่าผมพยายามอธิบายในมุมที่แบบ สนุกที่สุดเอาง่ายอ่ะแต่คือเข้าใจแหละผมเข้าใจมันดีกับพวกแก๊งกากเอางั้นอ่ะ จะเจผมก็คือพวกนี้ไร้ค่าเอาง่ายอ่ะ เดี๋ยวเวลาว่ะเฮีย
อ่ะงั้นตามนั้นเลยตามปกติครับ
เจ๊
ทำตามปกติไปกัน
แก๊งกากไอ้เหี้ยง่ายอ่ะไอ้เหี้ยพวกแบบปอดแหกอ่ะพวกกระจอกอ่ะไอ้เหี้ย จริงๆพวกกระจอกอ่ะ
กูมากับใครวะ
มีใครไม่มียากันบ้างไหม
กากเกินไอ้เหี้ยโอ้โหมึงไอ้เหี้ย ไม่ได้อะไรก็ไปงอแงรวมหัวแล้วก็ปกป้องแบบกากๆอ่ะไอ้เหี้ยเข้าฟักเข้าฝ่ายแบบผิดๆอ่ะไอ้เหี้ยวิธีการเล่นแบบโง่ๆอ่ะ ควยใครกูอยากรู้เสียงว่ามึงไปลงอ่ะกูจะดูหน้าเลยไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยกระจอกบทอ่ะใจกากปากเก่ง โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงก็อยู่ในบ้านกูก็ไม่บุกเลยไอ้เหี้ยมึงก็อยู่อะไรอยู่ในรูไปไอ้สัตว์ โว้ยนี่กูถอยสุดๆแล้วนะเว้ยเข้าใจปะคือถอยสุดๆแล้วนะเว้ยมึงอยากเล่นในบ้านกูก็มาเล่นให้อ่ะเข้าใจปะมึงอยากมาเล่นในบ้านก็เล่นให้แจ้งตำรวจอีกโอ้โห ไอ้สัตว์ มึงว่าไงวะ แจ้งตำรวจผมก็รับผมก็ยอมรับได้นะเพราะว่าถ้าผมบุกไปใช่ปะแล้วผมปิดมันไม่ลงแล้วเปิดหาคีเอามันไม่ได้อ่ะ ผมโดนจับโอเคไม่ว่ากันแต่เมื่อกี้ คือมันแบบโอ้โหกูก็ถอนแล้วกูก็ฆ่าพวกมึงเยอะแล้วแล้วกูก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยอ่ะแต่คือตำรวจแม่งเดินมามึนๆแล้วก็แดกแบบโง่ๆอ่ะคลิปแซดอ่ะแบบโง่ๆอ่ะ ไอ้เหี้ย
ครับ ใช่ไหมครับพี่จุก